สองดอกสวยๆเลยจ้ามาลุ้นด้วยกันนะคะพี่น้องจ้าดูสิคะดูน้องสิคะน้องค่ะก็ได้เนาะพูนะโอ้ยสุดยอดป่ะจ้ะงามนี่นี่แบบสวยสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า MADAM HED MUSHROOM มาอีกแล้วจ้ะพาพ่อแม่พี่น้องมาเก็บเห็ดวันนี้จะพามาเลาะดูเห็ดเพิ่งหวานเด้อจ้ะเด้ออันเห็นแล้วดอกหนึ่งแล้วก็ดอกที่สองอยู่ตอนหนานี้พ่อแม่พี่น้องหวังว่าเฮาสิมานเด้อมื้อนี้เด้อเนาะฝนตกซุ่มซุ่มเนาะเป็นตาแดอันเป็นตาเห็ดออกดีสันดอกมันก็เพราะว่ามันเห็นอยู่ได้เข้ามามันก็เห็นอยู่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะแล้วก็สวัสดี MADAM HED MUSHROOM แฟนเพจด้วยนะจ้าไปไปฟินไปลุ่นไปลุยน้ำมาดามคือเก่าเด้อจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้านี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องโอ้ยเราส่งซ้ำน้ำเด้อเดี๋ยวตัดให้ดูก็ได้ค่ะเห็นบ่เน่าจ้ะเน่าคือดอกแรกเลยอ้าวหันมาเห็นเห็ดเผิงเกาลัดนี่ <laughs> เห็ดเผิงเกาลัดเอาได้อยู่จ้ะไปลุยกันต่อนะคะป่าแบบชุ่มชื้นแห้งพี่น้องจ๋าเพราะว่าฝนมันตกเนาะเป็นตาเห็ดออกหลายแต่ว่าเฮาก็บ่รู้แหละว่ามันสิออกหลายบ่หลายเพราะมันกะคล้ายๆว่ามันกะเข้าหน้าหนาวแล้วเนาะเดี๋ยวมาลุ้นกับมาดามนะคะว่าจะเจอเห็ดหรือเปล่านะเห็นอีกแล้วดอกหนึ่งจ้ะไปไปรับชมด้วยกันเลยว่าสิใส่ได้บ่เนาะเห็นอีกดอกหนึ่งกะเน่าค่าขี้งเลยล่าขึ้นค่าขี้งเลยนี่เห็นบ่พี่น้องนี่อีกดอกหนึ่งนี่เน่าเลยจ้ะดอกน้อยนี่โอ้ดอกนี้ใส่ได้อยู่จ้ะดอกนี้ใช้ได้ใช้ได้นี่ดอกนี้โอเคอยู่ตุปุตุปิตะมุตะมิดิโอ้ยดีใจมีเห็ดอยู่ว่าอยู่ข้างๆขากล่องเดี๋ยวเดี๋ยวสินี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องดูสิคะมีอยู่เด้อเนาะมีอยู่ค่ะมีอยู่เดี๋ยวตัดขาเลยดอกเมื่อกี้นี่มึงโอ้ยอันก็แพทย์สิได้ตัดถุงมือก็สิได้ตัดหมองนิ้วมันเป็นจังสี่ละมันมันหลวมถุงมือมันบรัดกลุ่มดอกนี้ใส่ได้ผ่านแล้วดอกหนึ่งค่ะดอกนี้ล่ะคะโอ้ย <laughs> นี่พาโอ้ยดอกนี้ก็บ่ได้คือกันเละตุ่มเปะวายไปได้ดอกเดียวเจออีกสองดอกจ้ะพี่น้องจ๋าสองดอกสวยๆเลยจ้ามาลุ้นด้วยกันนะคะมาลุ้นด้วยกันว่าเขาจะใช้ได้ไหมโอ้ยขาก็ถือว่าใช้ได้อยู่แต่ตัดออกหน่อยนึงเพราะว่ามันนี่จ้ะมันเป็นแมงเด้อพี่น้องเห็นบ่นี่ดอกนี้ล่ะคะอืมดอกนี้ก็สิตัดจังสีเลยเด้อพุ่นนะมันมันช้ำฝนพี่น้องมันก็เลยเป็นแนวนี้เห็ดนะน่ะเห็นบ่ไปโอ้ยดอกนี้ก็เน่าจ้ะไม่ต้องลุ้นยากเลยเนาะ ดอกนี้ล่ะคะ ลุ้นนำกันเอา ขออนุญาตตัดมันสิเลยโอ้ดอกนี้ดีอยู่จ้ะ ทรงดีอยู่ โอเคอยู่จ้ะ ยังดีเลยเนาะเห็ดยังออกมาให้เราได้เก็บอยู่ ปิดไว้จ้ะ ดอกนี้เป็นไงมั่งเนาะเนาะโอ้ยเน่าล่าขึ้นเลย ล่าขึ้นจ้ะ โอ้เห็ดเพิ่งเลือดดอกนี้นี่แบบ สวยงามมากบ่มีที่ติเลยโอ้ ว่าว่าบ่มีที่ติ มีอยู่จ้ะนี่ ถากกินอยู่ทางใต้พุ่นนะ สวยๆเลยค่ะ ดอกนี่โอ้ยแล้ว แล้วอันนี้แบบว่าเถาจนนี่นี่หมองเพิ่นอยู่นี่จนว่าแบบว่า ดอนลงเองเลยจ้ะ <laughs> เถา โอ้ว้าวสามพี่น้องนี่หวังว่าเธอคงจะใช้ได้นะนี่สามพี่น้องพ่อแม่พี่น้องจ้ะ สามพี่น้องดอกหนึ่งใช้ไม่ได้แล้ว ดอกนี้ โอ้ดอกนี้พ่อได้อยู่ เอ้ยเลิศ ดอกนี้ได้อยู่จ้ะ สองดอกใส่ได้จ้ะ โอเคอยู่ นะ เลิศจ้ะเลิศอ่อนๆเลยค่ะ โอ้ดอกนี่ไหมนั่น บ่อยากผากเลยพี่น้อง <laughs> เราใส่บ่ได้ด้วยจ้ะเด้อใช้ไม่ได้ค่ะ เน่าแล้วเละ โอ้ดอกนี่ เออ มีดอกนี้สวยมากจ้ะพี่น้อง <laughs> สวยงามค่ะสวยน่ารักมาก ตุมุเลย <laughs> ตุมุตุมิ ดอกนี้จะใช้ได้ไหมดอกนี้ใส่บ่ได้จ้ะถากแล้วจ๋อกินอยู่นะเห็นบ่ เจอเห็ดเกาลัด ดอกนี้ ดอกนี้อีกชนิดหนึ่งเด้อแต่ดอกนี้กินได้จ้ะ ดอกนั้นก็อาจจะกินได้แต่มันเป็นอีกชนิดหนึ่งมันสีสันมันไม่เหมือนกันเราก็ไม่เอานะจ๊ะ โอ้นี่อีกพี่น้องจ๋า สวยๆอยู่ ใช้ได้อยู่จ้ะแน่นมาก ดอกโอ้ยดอกนี้บ่แน่นเลยแต่มีอีกดอกหนึ่งป๊าด ดอกนี้จนว่าเถาถิ่มเนี่ยดูสิคะ เถาแล้ว ดอกนี้ก็เน่าแล้วจ้ะ เอ้ยผีอีกพ่อแม่พี่น้องจ๋า ดูสิคะดูน้องสิคะ น้องขาวจั่วน่ารักมาก ผูดแน่นพร้อม แล้วก็นี่อีกเห็ดเกาลัด หนึ่งดอก สองดอกเห็ดเกาลัดแบบว่าแน่นมากแน่นขาใหญ่มากจ้ะเห็ดเกาลัดก็ได้เนาะพูนะโอ้ยสุดยอดป่ะจ้ะ งามขนาดพูนะโอ้ยขาเพิ่นไหม ขาแล้วแน่นคักเนาะ มามาตัดขากันเลยจ้ะ ตัดขากันเลย นี่ ฟินฟินคือเก่าเนาะ เห็ดเยอะก็ฟินตามเยอะ เห็ดน้อยก็ฟินตามน้อยจ้ะ มีน้อยเก็บน้อย มีเยอะเก็บเยอะค่ะวะ ตามธรรมชาติเนาะ เขาเอิ้นว่าเก็บตามทรัพยากรธรรมชาติ อันนี้โอ้ถากตัด ตัดออกหลายเลยเด้อ เพราะว่าถากแล้ว นี่ถากเรากินอยู่เห็นบ่นะ ก็ให้เรากินส่วนนั้นไป แพทย์ทางหลุ่นดอกนี่ แพทย์ทางยานแล้วเสีย เกือบเสียจ้ะ สวย ดอกนี่ก็เลิศ ดอกนี่ไหม นั่นเห็นบ่ แน่นงามคักเนาะ ปุ่นนะ แน่นสวยมากค่ะ โอ้ ดอกนี่บ่ปันใด ดอกนี่ <laughs> ดอกนี่ขออนุญาตเด้อสิพาให้เบิ่งเด้อ นะแล้วเน่าเห็นบ่ เน่าจ้ะ ไม่เป็นไรนะคะ พาเขาก็เอาไว้นั่นนี่คือเก่า นี่ก็เน่าได้แต่หัวนี่แหละ ไป ไว้น้ำนี่ละ เจออีกแล้วจ้ะ เห็ดผึ่งเลือดสงสัย น่าจะเป็นเห็ดผึ่งเลือดแม่นอีหลี สองดอก นี่ เห็ดผึ่งเลือดจ้า เห็นบ่ โอ้ยขาเหลืองงามขนาดเลย ดอกแบบไม่มีที่ติเลย สวย ปิดไว้ นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย นี่เถ่าทิมแล้ว เมื่อกี้นี่พ่อคน คนอยู่นี่ คนเดนมาร์กเพิ่นย่างหาเห็ดคือกัน เพิ่นว่าฉันพ่อแค่สองดอกหนึ่งว่าซั่น เดี๋ยวแพรก็สิลองย่างหาอีกเบิ่งอีกก่อน <laughs> มันออกบ่หลายแต่มัน แล้วว่ามันค่ะมันออกมันสิออกอีกอยู่ว่าซั่น นี่จ้ะลงตาพ่อใหญ่พ่อใหญ่แล้วบ่เห็น โอ้ยบ่แม่นเพิ่นเห็นแล้วบ่เพิ่นว่ามันเอาบ่ได้มันเน่า <laughs> นี่สองดอกเน่าเน่าจ้ะ หวังว่าดอกนี้คงจะโอเค โอ้ยดอกนี้โอเคพ่อใหญ่แล้วบ่เห็นดอกนี่ เออ แล้วว่าเราเห็นสองดอกหนึ่ง มันเห็ดบ้านได้หลายจ้ะพ่อแม่พี่น้อง โอ้โอ้นั่นน่ะจะมันสิออกหลายเฮือบ่ออกหลายเฮาก็บ่ฮู้แต่ดอกนี้นี่สุดยอดงามงาม สวยเพอร์เฟกต์มาก ดอกนี่ละมั่งละว่านี่ ฉันเห็น แต่ว่าหนอนจ๋อละวะสิแมนส่งนั่นล่ะ อืมอย่าหนอนจ๋อเด้อนี่ โอ้ยว่ามันหนอนจ๋อถากจ๋อเดี๋ยวเราคอยไปตัดขา ถอดถุงมือออกเดี๋ยวเด้อ นี่จ้ะ ดอกนี้ก็เน่าจ้ะ เน่าแท้แน่นอนหนอนจ๋อถึงแมงกุดกี เห็ดกำลังสิออก ดอกน้อยๆเพียบเลยเห็นบ่นี่นี่ เน่าถิ่มเบิดแล้วล่ะพี่น้องนี่ แต่ว่าดอกนี่เน่าบ่นี่บ่เน่า โอ้ยบ่เน่าก็เป็นแมงคือเก่า แมงจ๋อ แมงจ๋อ เห็ดดอกกำลังสิออกตุมุติมินะ นี่ดอกหนึ่งบ่เออบ่แม่น อีกดอกหนึ่งจ้ะ กำลังออกเห็นบ่ กำลังตุปุติปิตะมุตะมินี่อีกดอกหนึ่งเด้อจ้ะเด้อนี่ เห็นไหมคะ โอ้ยพี่ ดอกนี่สงสัยโดนอะไรกินไปแล้วเนี่ย อีกดอกหนึ่งจ้ะ มาเรามา ตัดขากันเลยนะคะ มาตัดขากันเลยพี่น้องได้หลายดอกแล้ว หมานอยู่ ได้พ่อแกงอยู่ตัวละ <laughs> เวลาโทรหาอันยาย เฮ็ดหยังเราออกลูกคนวะไม่ใหญ่เฒ่าอยู่บ้าน ก็เฮ็ดเพิงเฮ็ด มันปูแล้วก็เฮ็ด เฮ็ดคือเฮ็ดปวกไก่หน่อยเฮ็ดดำแพทจักสิบอกแล้วว่าเฮ็ดหยังแพทก็เลยว่าเฮ็ดคือเฮ็ดปวกไก่หน่อย โอ้ยนี่เน่าดอกนี่เน่าเด้อจ้ะเด้อ เน่าแต่ว่าหัวเอาได้ ดอกนี้โอ้ยดอกนี้ ตัดเลิกไปหน่อย รุ่นนี้นะมันแสบค่ะ ดอกนี้มาลุ้นนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ว่าสิจังใด โอ้โหสวยจ้ะสวยสวย ว้าว เลิศ <laughs> เลิศมากเลิศมาก โอ้ยดอกนี้สวยงามจ้าสวยสวย เลิศมากค่ะโอ้ยนี่ดูดอกนี้สิคะดอกนี้ถือกอรุณสกรรมไปแล้วดอกนี้ก็ใหญ่ค่ะพี่น้อง นี่ แต่ว่าคิดว่าหนาสิใส่บ่ได้เด้อ ใหญ่แห้งแต่ว่าคือสิใส่บ่ได้ดอกนี่พุ่นเละจนพุ่นเบิดแล้ว ถือท่ากิน แต่เราหันมาเจอดอกนี้โอ้ยนี่กับพุ่นโอ้ยอุตส่าห์ดีใจเนาะ ดอกนี้ล่ะ อืมดอกนี้ก็จะแมน แมนอยู่จ้ะแมนแต่ว่าคือสิแก่น แก่นนั่นล่ะเอาให้ถากซะนั่นถากตัวขาวๆเห็นบ่ฝุ่นถากตัวสีขาวเด้อพี่น้องเด้อถ้าลังเทือแล้วก็เป็นสีขาวนี่แมนเบิดเลยนี่แล้วจอกิน ดอกน้อยๆมันแสบเนาะ กลุ่มนี่อีกหลายดอกเบิ่งนี่ โอ้ย คือสิบ่ได้ดอกเน่านี่ก็เน่าแท้ ดอกนี่คือแข็งๆอยู่ โอ้พี่อีกดอกหนึ่งโอ้พี่หลายค่ะพี่น้องเอ้ย แต่ว่าโลม ดอกนี้ ดอกนี้นาสิใส่ได้ เห็ดตุมุติมิอยู่ไหม นี่อีกดอกหนึ่ง แข็งดูดอกนี้โอ้ แข็งแข็งโอ้ยแต่ว่าหุ่นเดี๋ยวค่อยไปตัดเบิ่งแข็งพุ่นวะก็แข็งอยู่นั่นแหละ ดอกนี้เละ ดอกนี้ล่ะ พุ่นน่ะทาก เละตุ้มเป๊ะเลยเนี่ยไม่ได้แล้ว <laughs> แมนอยู่ได้นี่พี่น้อง เพียงแต่ว่าหัวเราหายแต่ว่ากับบ่ดีดอกจ้ะ หัวหายแล้วก็ขาก็โดนกินแต่ดอกนี่ดีอยู่ ดอกนี่โอเค ที่แพทเก็บเมื่อกี้อ๋อ ได้อยู่ตัวละ อุ้ย เอาในกระต่างมาตัดขาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง นำ เน่า เน่าแต่เน่าพันเบิดเน่าแบบ ยังเหลือไว้เห่าอยู่น่ะนะ ใส่ได้อยู่จ้ะ ดอกนี้สวย <laughs> ถือ จ๋อกินจนสิบ่เหลือถึงเห่า ป๊าดเห็ดหลายคักเด้อพี่น้องเอ้ยแต่ว่า มันหังโอ้โห โอ้โห มึงกินล่ะ มันถือแบบว่ามันมัน คือว่าละฝนมันตกห้ำเนาะมันก็เลย นี่เดี๋ยวพาแสเบิ่งนี่แม่นเบิดเลยเด้อนี่นี่เนี่ยแม่นเบิดเลยจ้ะเนี่ยนี่ดอกนี่ก็แม่น ถากเพิ่นเล่นจ้ะนี่นี่อีกนี่นี่แม่นเบิดเลยนี่ เยอะมากเห็ดเยอะมากค่ะ เนี่ยดูสิคะทุน แม่นเบิดเลย แต่เราเละ มันเอาบ่ได้พี่น้องน่าเสียดายเนาะ แต่เฮากับหมานได้ล่ะ เฮากับหมานอยู่ มันก็แม่นได้นี่ ถือแล้วเราก็เอาแล้วซะเนาะเอาไว้พี่นะ เพียบเลยจ้ะ โอ้ยดอกนี้มันจะเอาได้บ่นี่ เฮาค่อยไปตัดออกเอาพี่น้อง บ่เอาก็คือสิบ่มีเก็บล่ะเพราะว่า มันมันคือสิบ่ใหญ่กว่านี้แล้ว เนาะ ดอกนั้นมุน เละ โอ้ยเน่าหมดเลย เสียดายมาก โชคดียังมีดอกใหญ่หลงเหลือให้เรานี่ เอาเว้ยน้องถากไหม เดี๋ยว คุยกันนะ <laughs> เดี๋ยวตัดทั้งสีเลย โอ้ย บ่ได้เรื่องพี่น้อง พูดนะเดี๋ยวคอยไปเหลืออีกเทื่อนึง เน่า แม่งกิน โอ้ยเพียแมนเบิดเลยเดี๋ยวนี้ นะโลม ดอกเล็กๆเพียบเลย ดอกเล็กๆก็เสียดอกใหญ่ๆก็เสีย <laughs> แย่งท่ากินเลยได้บ่นี่ พี่ ดอกน้อยๆแล้ว ถากแล้วจอเล่นให้เราเล่นซะเนาะ กินแล้วก็กินไปเหอะ เห็ดเยอะมากมันสิขึ้นอีกหลายอยู่ เห็ดน่ะขึ้นหลายแต่ว่า เราสิมีสิทธิ์ได้ขึ้นบ่แค่นั้นล่ะเพราะว่ามันฝนมันชุกเนี่ย เราวันที่นี่ถ้าเขามักพี่น้องจ๋า ถ้าเขาชอบอากาศฉ่ำๆ เขาก็ออกมาหากินเห็ด แล้วก็ให้เพิ่นกินไป ให้เพิ่นกินให้สาใจเนาะ <laughs> เราก็รออาหารคือกันนั่นล่ะ รอให้ฝนตกเห็ดสิได้ออกให้เพิ่นกินเนาะ เพิ่นก็คือคนเฮานี่ล่ะ ถ้าก็ได้ ถ้าก็กินเห็ดคนก็กินเห็ด เนี่ยมูเจ้าว่าจังใดถ้าเฮาบ่เก็บ คิดว่ามันสิได้ใหญ่อยู่บ่มันก็บ่ได้ใหญ่เลยนี่ เนี่ยถากแล้วเห็นเบิดแล้วเฮาต้องเก็บจ้ะ เราต้องเก็บ ไซส์นี้ก็ไม่ถือว่าเล็กถือว่าแสบแล้วจ้ะ ดอกนี่ ไม่ได้เลยจ้ะ ลองดูดอกนี่สิแข็งบ่ บ่มันสิเน่าเน่าอยู่แล้วล่ะ บ่ได้โทษด้วยจ้ะ ดอกนี้ก็บ่แม่นตัว ดอกนี้โพตะมุตะมีขึ้นมาน่ารัก รอดพ้นจากน้องทากนี่ สวยดอกนี้สวยมาก สองดอกนี้เป็นของเราจ้านี่ต้องต้องอย่างนี้สินี่ เนี่ยเนี่ยเนี่ย เฮ้ยเลิศ เนาะพี่น้องจ้านี่จังสีนี่เลิศตะมุติมิ สองดอกนี่ล่ะ อุ้ย ได้บ่เนาะบ่ได้แท้โอ้ยลมแล้ว เถาแล้ว โอ้ ว้ายลูกเจี๊ยบ <laughs> ลูกเล่าพี่น้อง พอแล้วเปิดแล้วก็ต้องเอา ฮัดเห็ดหลายค่ะอีหลีเด้อพี่น้อง ถ้าบ่ถืออันถากรุ่นสกรรมเนี่ยบ่อู้ เก็บบ่ไหวหาบ่ไหวอีหลีเด้ เห็ดเยอะมาก ถ้าเบิ่งอัน เราสิขึ้นมาอีกเนี่ยถ้า ถ้าทากบ่ลุยเนี่ย คือสิหาออกจากป่าบ่ไหวเลยแหละ โอ้พี่อีกพี่หลายหลายดอกตัวนี้เบิ่งเบิ่งนี่ห้อย ห้อยอีหยังนี่ ห้อยหยังเคลียร์แล้วบุนี่แต่ว่าเนี่ยหลายดอกจ้ะมาเอามาเก็บกันเลยเนาะนี่ว้าวน่ารักที่สุดเลยบุ้ยเบิ่งเสือแล้วพี่น้องพาดไว้เน่าตัวนี้ ดอกนี้เอาได้อยู่ปิดไว้ปิด แมนบ่นี่ บ่แมนไม่ เพียพาด หืมดูสิ ดอก ตะมุตะมิมากอุ้ยเต็มเลยพี่น้องจ๋าปาดดูสิอุ้ยมันเน่าเด้นี่ ใส่บ่ได้ไหม ใส่ได้ก็มีบ่ได้ก็มี ปาดน่าเสียดายมาก วันนี้บ่แมนเด้ <laughs> มั่วแล้วมาดาม นี่ดอกนี่ก็แมนแต่ว่าใส่ได้บ่แข็งดีอยู่ตัวละ ดอกนี่ก็แมนอยู่ปาดหลายเนาะเมื่อกี้นี่ เป็นแบบว่าเต็มเต็มเลย เดี๋ยวมือหน้าสิมาเบิ่งอีกให้มันให้มันแบบว่า เขาเอิ่นจังใดล่ะพี่น้องให้ฝนมันเอียนเอียนก่อนเนาะเพราะว่าฝนมันชุกแล้วมันก็เลย มันก็เลยอ่า นี่ดอกนี่ได้บ่นี่บ่ได้ดอก ได้บ่ ส่งคือสิบ่ได้นี่ บ่ได้ดอก พุ่น พุ่น ปาดเพีย แมนเบิดเลยเด้อนี่พี่น้องจ๋า ไม่ใช่ไหมเนี่ยตุมุตุมินี่บ่แมน ดอกนี้ล่ะ ดอกนี้ก็เน่า โอ้ยปาดพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเบิ่งโอ้ย ดอกใหญ่มาก ขออนุญาตเด้อทากเอ้ย มันดอกงามก็คอยสิ เอานั่นพูดน่ะบ่เอาจังใดบักงามหนึ่งเฮ้ย นั่นเจ้ากินอันนั้นเด้อเจ้ากินตัวนั้นน่ะเอาไว้ให้เพิ่นกินจ้ะพี่น้องจ้า นี่อีกดอกหนึ่งโอ้ยนี่มากินดอกนี่นี่ เห็ดเผิ้งหวาน มาบัดนี้พ่อแม่พี่น้อง หลังจากที่เรางัดถังงัดกันแล้วเราก็มาตัดขา โอ้ยนี่ บ่กล้าจงไว้ให้ใหญ่เลยแหละ พี่น้องเอ้ย ความเสี่ยงสูงมาก ต้องเก็บจ้ะ นี่แหละมันแสบเนาะ นี่ จงไว้ที่เจ้าสิเหลือแต่ไง แต่ว่าเดี๋ยวสิพามาเบิ่งอีกอยู่สองสามมื้อ คันแดดเปิดๆถ้าฝนตกซุ่มๆจังสี่โอ้โหเบิดสิทธิ์เลยพี่น้อง ถ้าเขาเขาลุยเลยแหละ วันนี้บ่ได้จมให้เพิ่นเด้อพี่น้องเว้าสู่ฟังว่าทำไมเราถึงต้องเก็บไซส์นี้ บ่แม่นว่าอัน เดี๋ยวสิหาว่าอันแพทย์มาแย่งทากกินแล้วยังมาว่าเพิ่นมันบ่แม่นจ้ะ ก็เล่าสู่กันฟังว่าเป็นหยังถึงต้องเก็บเนาะ ก็ธรรมดาแหละเพิ่นก็ต้องกินธรรมดาแหละ อันนี้เห็นไหมเนี่ย โอ้ยเกือบบ่เหลือถึงข่อย เน่า เห็ดก็สิบ่ค่อยสมบูรณ์ปานใด ธรรมดาล่ะเนาะของอยู่ในพื้นดิน มันก็ต้องมีหนอนมีหยังกินธรรมดามีทาก ลุ้นดอกนี้กัน ลางดอกก็สวยสวยโอ้ยพี่น้องเอ้ย นี่ไม่สวยเลย เน่าจน เน่าจนหอดอันนี้เลย เน่าจนเขาเรียกว่าเน่าเลย อืม บ่เสียใจเลยที่แย่งทากมา <laughs> แต่ว่าทั้งหัวอาจสิตัดออกหลาย ในจักหน่อยเนาะ อย่างนี้โอเคได้อยู่ สวยมากเห็นไหม ขาขาวจั๊วะเลย แน่นมากขันดอกใดงามๆเนาะ ดอกใดเพิ่นแน่นเพิ่นก็แน่นคัก โอ้ยบ่ได้ บ่ได้เลย นี่ก็บ่ได้จ้ะโอ้ เห็นไหม ไม่เก็บ ก็เสียอยู่ดี ก็เลือกเก็บที่สิมาเลือกเอาเนาะ มาเลือกมาคัดบังเบิ่งว่ามันได้บ่ เก็บเห็ดตามทรัพยากรธรรมชาติ มีหลายเก็บหลายมีหน่อยเก็บหน่อย บ่มีเห็ดให้เลือกก็ต้องเอา <laughs> โอ้ยนี่ แทบสิบ่เหลือถึงข่อยเลยนี่โอ้ยข่อยสิจงไว้ถากแล้วกินซะนี่ มันพุ่นเบิดแล้วเรื่องของเรื่อง แต่มันแน่นดีดีพี่น้อง อันนี้ โอ้ยเน่า ฟินมวนคือเก่า ดอกตัดหัวเพิ่นออกไปเลยซะเอาแต่ขา จ้ะ โอเคค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ยมันมันเห็ดขาวจั๊วะน่ากินมากเห็ดสวยมากค่ะพี่น้อง เห็ดมีแต่ดอกงามๆด้วย แบบว่าขาขาวงามนะแม่พ่อแม่พี่น้องจ้าไปแล้วจ้าขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์นะคะที่มีให้ MADAM HED MUSHROOM จ้าแล้วก็ MADAM HED MUSHROOM แฟนเพจนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะรักนะจุ๊บๆสวัสดีจ้าบ๊ายบายนะจ้าพี่น้องจ้า เบิ่งบรรยากาศ ป่าเขียวชุ่มชื้นดีมากค่ะพี่น้องค่ะ